You could be my honeybee.
คิวสวยอยู่ด้วยความ packaging packaging นะ
Can you give me something sweet?
คะสวยมากเป็นเซตของขวัญ
The skin you have could give me stars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar. The sweetest part.
I met you when I could have sworn you were the one for me. The things I saw in you became my favorite things to see.
Toy Story สีทอง เราก็
Never argued, never fought, never had.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็ดูของแต่งบ้านรับตรุษจีนนี้กันนะคะ วันนี้ติ๋วก็เลยแต่งตัวรับตรุษจีนมาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ติ๋วจะไปช้อปปิ้งที่ Robinson นะ ซึ่ง Robinson เนี่ยเขามีหลายสาขามากๆเลยนะ แต่ว่าสาขาที่ติ๋วจะไปช็อปในวันนี้ก็คือสาขา Robinson พระรามเก้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ที่ห้างเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ติ๋วอยู่ที่ Robinson พระรามเก้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชั้นนะว่าแต่ละชั้นที่นี่เนี่ยเขามีอะไรที่น่าช็อปสำหรับตรุษจีนนี้กันบ้างนะคะ ตอนนี้ติ๋วอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบๆที่นี่เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ชั้นหนึ่งของที่นี่มันก็จะเป็นโซนแบบพวกแบบว่า luxury brand นิดนึงเนาะเป็นแบบ elegant brand อย่างพวกแบบ beauty อะไรอย่างเงี้ยเนาะเครื่องสำอางแบรนด์ต่างๆเนาะเป็น beauty ของผู้หญิงเนาะเขาก็จัดแคมเปญตรุษจีนคือสีสันสวยงามมากๆ เอสเตอร์ ตรุษจีนรับปีเสือสีแดงสวยมากเลย สวยหรูแล้ว signature ของคิวเราก็ต้องมีคุณหมอที่เป็นรูปโครงกระดูกอันนี้เลยนะคะ เป็น unique ของแบรนด์ค่ะ ตอนนี้ดิวอยู่ที่ Kiehl's Thailand นะคะ ก็คือของ Kiehl's เนี่ยเขาก็จะมีเซตตรุษจีนด้วยนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้ที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านเนาะ ตัวนี้ติด Favorite Skin Care ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของติ๋วด้วยเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยน packaging ตามตรุษจีนเป็นปีเสือเนาะ จากขวดใสๆที่เราใช้กันอยู่แล้ว ก็จะเปลี่ยนให้เป็นแบบลายเสือนิดนึง แต่ยังคงความเป็น Kiehl's ไว้อยู่ มีตัว Clarity Corrective Dark Spot แล้วยังมีตัวโทนเนอร์แล้วก็อันนี้จะเป็นครีมเนาะส่วนอันนี้จะเป็น cleansing mask ซึ่งจริงๆ line product สามอันนี้ติ๋วยังไม่เคยใช้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้อยู่แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจหาของขวัญหรือว่าอยากได้ line product ที่รับตรุษจีนนี้ก็มาดูกันได้ที่ Kiehl's นะคะ ถึง Shiseido กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น line product ของ Shiseido ที่ออกมาสำหรับตรุษจีนนี้นะคะ ทุกคนหุย packaging คือสวยมากลายเสือนะคะ Shiseido Ultimune นะคะ เป็น concentrate นะคะทุกคนนี่ดู packaging นะคะ สวยมากหรูหรารับตรุษจีนนี้เลยแล้วก็จะมีลายเสือที่เขาทำมาเป็นแบบสีเงินเงินแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเป็นของขวัญหรืออะไรก็ซื้อตัวนี้ได้เลยค่ะ ติ๋วเห็นว่าทางคลินิกเขาก็มีออก line product ที่รับตรุษจีนมาเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ทุกคนโคตรน่ารักเลย อันนี้คือแบบเป็นหัวเสือนะคะของคลินิกนะคะ เป็น moisturizing gel นะคะตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Miracle Dark Spot Corrector นะคะอุ้ยทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเซตของขวัญรับตรุษจีนนี้ได้เลย นี่นะคะทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นตัวดังนะ Treatment Essence ของเขาอุ้ยเป็นแบบ product ออกมารับตรุษจีนนี้คือสวยนะสีส้ม ก็มีตัวนี้ด้วย ทุกคนคือทาง Origin เขาก็ออก product ที่เป็น packaging รับตรุษจีนนี้เหมือนกันนะคะ ปกติเราจะเห็นเป็นกล่องสีเขียวใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเป็นกล่องสีแดงรับตรุษจีนเลย ทุกคนตอนนี้ติวอยู่ที่ Origin แล้วนะคะ นี่เมื่อกี้ที่เราแอบเห็น packaging สีแดงในตู้โชว์เนาะ อันนี้เป็นขวดไซส์จริงของเขานะ ทุกคนปกติเราจะเห็น Origin ตัวน้ำตกเห็ดตัวเนี้ยเป็นแบบพลาสติกสีเขียวเนาะ แต่อันนี้ก็คือเป็นขวดแก้วเลยนะคะ แล้วก็เป็น packaging สีแดงเนาะ สวยมาก ถือว่าชั้นเนี้ยเขาจัดรับตรุษจีนด้านบนนี้คือสวยงามเลยนะคะ สวยนะพอแบบแสงได้อะไรได้นี่ด้านบน
You could be my honeybee. Can you give me something sweet? This thing you have could give me scars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar.
นี่ทุกคนถ้าอยากซื้อเสื้อผ้าให้แฟนก็เป็นสีแดงรับตรุษจีนนี้ก็อันนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นของ Pacific Union นะคะทุกคนก็จะเป็นเสื้อโปโลสำหรับผู้ชายนะคะ อุ๊ยเขามีเสื้อยืดด้วยนะคะทุกคนนี่ถ้าเป็นแบบเสื้อหาของขวัญให้ผู้ชายให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเสื้อยืดได้ด้วยนะคะ จริงๆเสื้อสีแดงแบบนี้เราก็ซื้อแบบตรุษจีนได้เหมือนกันเนาะเป็นแบบแนวสปอร์ตนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นของ Giordano นะคะทุกคน เป็นแนวแบบว่าแฟชั่นคุณผู้ชายอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลือกแค่สีแดงนะคะ เพื่อตรุษจีน
The sweetest part.
นี่ค่ะ ชุดว่ายน้ำใส่รับตรุษจีนนะคะ
Me, the things I saw in you became my favorite things to see. Never argue.
อ่ะอันนี้เดี๋ยวอยู่ชั้นสองแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าเป็นแฟชั่นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า แล้วก็ตรงที่ติ๋วยืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นโซนแบบ decoration เพื่อรับตรุษจีนนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
Never fought, never had it.
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าที่เราเดินกันเขาก็จัดแคมเปญ
You could be my honeybee. Can you give me something sweet? This thing you have could give me scars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar. The sweetest part.
I met you when I could have sworn you were the one for me. The things I saw in you became my favorite things to see. Never argued, never fought, never had a second thought. I was blinded by my love, I couldn't see a single flaw. But then it came through, had to try to see a different.
View. Had to take a look at something new, but that was hard to do. I was only interested in you. I was paralyzed by love, I couldn't move.
ทุกคนตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ของ เอส อี เอส พี นะคะ
Paralyzed by love, I couldn't move. But now I'm on a new level, winning at the brake pedal. I just made a promise to myself that I won't settle. Yeah, I really loved you, gotta move on. Living life well because life ain't long. Yeah.
You could be my honeybee. Can you give me something sweet? This thing you have could give me scars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar.
Yeah,
The sweetest part.
yeah, yeah. Once you got your hands on my heart, felt your sting. Now it's ripping me apart. Yeah, doesn't matter where you are, always out creeping around, raising my alarm. Yeah, girl, so hot, so cold. So baby, tell me when you gonna come home. Yeah, you be sound like sunshine, here for the day till the nighttime. Yeah, like what you tryna do to me? Try once or twice, never got it through to me. Yeah, yeah, like truthfully, man, I love you, but I gotta stay true to me. Yeah, yeah, feelings come and they go. Maybe I should let them all flow. Yeah, yeah, yeah. Maybe someday I'll know when you gonna be my love.
You could be my honeybee. Can you give me
ทางเราแอบชอบกระเป๋าของเกรซมากเลย แอบชอบกระเป๋านะคะ สวยดี นี่ค่ะทุกคนจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าของเกรซนะคะ อันนี้สวยอะสีแดงสวยมากเลย แอบให้ดูกระเป๋านะคะ ทุกคนแอบสวย อันนี้ก็จะเป็นแบบโซ่ทองเนาะ อันนี้ก็คือถือเข้ากับเสื้อเราเลยค่ะ
me something sweet? This thing you have could give me scars.
ทางเราแอบชอบเสื้อตัวนี้เนาะ เป็นแบบ bodysuit นะคะทุกคน สวยอะ
Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar. The sweetest part. You could be my honeybee. Can you give me something sweet? This thing you have could give me scars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar. The sweetest part.
ใบนี้น่ารักมากทุกคน อันนี้คือน่ารักมากเลย มันเป็นเป้นะคะ มีสายสะพาย น่ารักอ่ะ ของเกรซนะคะ อันนี้เดี๋ยวอยู่ที่ชั้นสามโซนของชั้นสามก็จะเป็นแบบเสื้อผ้ารองเท้าของใช้ของผู้ชายอะไรประมาณนี้เนาะเราจะดูกันแบบเร็วๆนะคะเผื่อใครสนใจจะซื้อให้แฟนเนาะตรงนี้ อืม อันนี้เรามาถึงชั้นที่สี่แล้วนะคะ ของชั้นสี่ก็จะเป็นแบบชุดชั้นในอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้าเด็กแม่และเด็กก็เขาก็จะมีจัด decoration สำหรับตรุษจีนไว้ประมาณนี้เราชอบ underwear สีแดงอันนี้มาก อันนี้เป็นของมอร์แกนนะคะ
Those eyes like pastel, the song sitting still. The best stories can tell. You make me feel I lose my mind. City, 'cause feeling lost, we're both skipping stones. You couldn't tell me I'm wrong. You make me feel I'll do it again. You make me feel I'll do it again.
อันนี้โซนของเล่นนะคะ Toy Story Woody นะคะ Jessie แล้วก็อันที่น้องอยู่กับโคมไฟ
Take away my mind in rotation. Visible thoughts show when you're breaking. Half the time I don't know what you're talking about. Take my hand off into vacation. This could open up our relation. Most of the time I've learned just to let it go. Yeah. Kick back, baby, it's all on the road. Sun's
อันนี้ติ๋วมาอยู่ที่ชั้นห้าแล้วนะคะ ชั้นห้าจะเป็นแนวของใช้ในบ้านนะคะ
We can make it the most, yeah. And what you could see, feel the senses and what you could take away.
แน่นอนว่าของใช้ในบ้านเราก็ต้องเป็นสีแดงนะคะ เพื่อเป็นมงคลกับบ้านสีแดง สีทองได้หมดเลยเราอยากได้ที่ดูดฝุ่นบันใหม่แบบนี้มากเลย อันนี้จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของทางทีฟาวนะคะ นี่นะคะเราก็จัดสีทองรับตรุษจีนไปเลย
Like an ocean waiting, making friends with time. As far as I can tell.
อันนี้เป็นเซตของขวัญได้ไหว้ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็คือเป็นสีทองช้อนส้อมอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆนะคะ อันนี้ถือว่าเหมาะกับเป็นเซตของขวัญเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนาดที่มันเล็กลงมาหน่อย มีแบบมินิด้วยค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือเหมาะมากเป็นแบบเซตของขวัญได้เลยนะ สวยมาก ที่ใส่ทิชชู่นะคะ เป็นที่ใส่ทิชชู่ อันนี้ก็เป็นสีแบบทองๆนะทุกคน จะได้กลับบ้านเซตเลยนะคะ
Feelings in my head, wouldn't wanna let you go. A little bit of time, gonna let you know.
อันนี้เป็นแจกันนะคะ สีแดงรับโชค
A little bit of time, gonna let you know, yeah, yeah. Those eyes like pastel, the song sitting still, the best story.
อันนี้จะเป็นถาดใส่ของไหว้เจ้านะคะ พวกผลไม้ พวกของไหว้ตรุษจีนเนาะ อันนี้เป็นเซตถ้วยน้ำชานะคะ เซตถ้วยน้ำชาเขาจัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้โซนที่ติ๋วยืนเนี่ยเขาจะจัดกล่องของขวัญมาเป็นเซตเลย อย่างเซตนี้นะคะ ทุกคนติ๋วชอบมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเซตแก้วนะคะ แล้วเขาก็ใส่กล่องมาให้เป็นเซตของขวัญแล้ว ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยหาของขวัญตรุษจีนอะไรใด ๆ ก็คืออันนี้แนะนำเลยนะคะ ก็นี่เขาจะมีกล่องปิดแบบนี้ให้ด้วย อันนี้คือมีของขวัญเป็นแก้ว เป็นจานชามมีหมดเลย อันนี้นะคะก็จะมีพวกตรงนี้ที่เป็นแบบว่าเซตน้ำชาเนาะ นี่สวยดีมากทุกคนตรุษจีนนี้ปังมากถ้าหาของขวัญที่ Robinson นะคะ ตัวเนี้ยคือใครที่ยังไม่มีของไหว้จงไหว้เจ้าใดๆก็คือเซตนี้ก็คือมาหาได้เลย น้ำชงน้ำชาก็คือมีหมดเลย
Me feel I lose my city, 'cause feeling lost, we're both skipping stones. You couldn't tell me I'm wrong, you make
อยากแนะนำทุกคนสิริมงคลในบ้านว่าแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นสีแดงพระแก้วมรกตแล้วก็มีสีทองนะคะ
You make me feel I'll do it again. You make me feel I'll do it again. Oh, yeah. Been a while since off to an island. Open doors while I'm off and I'm driving. Those scars you got from just climbing mountaintops, look over my head. Colors of an ocean view tastes like a hundred.
ที่ Robinson ของเยอะมากแล้วเขาก็มีส่วนลดตลอดให้เลยนะ เรียกได้ว่าครบวงจรเลยทั้งแบรนด์หรูเครื่องสำอางเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ รวมถึงของใช้ในบ้านนะ มาที่เดียวจบครบเลย จะพาที่บ้านมาดูของหรือว่าหาซื้อของขวัญเทศกาลต่างๆ คือได้เลยนะคะ
No one that nobody like a hundred do. No one that nobody else can tell. Play it back.